มันเห็นว่าปาน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official นะคะ สวัสดีค่ะ นะมาแล้ว สวัสดีน้องเกมนะคะนะคะ
คืออยากมอง
นี่นะคะ อยู่กับนิกกี้นะชัดออนนิกกี้เฉยๆนะคะ แล้วก็พี่หญิงนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วก็ยังกับเพื่อน น้องปลาบูนะคะ ไม่ใช่ ขอโทษค่ะ
ว่าไงหลังหอฟาง
คุณพี่ไม่ใช่คุณพี่ซีรุ่นเดียวกัน
อ่ะคิด
ลืมซื้อมานะ <laughs> ลืมซื้อมา
บอกเราว่าอย่าเรียกเตาเยอะ
เออตะปะบู
10 โมงวันไหนก่อน
ออกัสลืมซื้อหมูอุ้ยสวัสดีค่ะไอดินนะคะ อุ้ยดูทำหน้าไอดิน สวัสดีค่ะ มันยืดช่องมาแล้ว <laughs> มันยืดช่อง
สวัสดีครับอยู่กับน้องไอดินนะครับ วันนี้เราก็พามาดูการประชุมของวงหนึ่งและวงสองเป็น ประชุมยูทูบเบอร์นะครับโอ้ย ทิ้งเหรอ ชุดอะไร
ไม่รู้จุดเลย
เขาเริ่มมาประชุมกันแล้ว ตอนนี้เขาเรียกรวมวง หนึ่งครับ แล้วก็วงสองยังไม่ขึ้นมาไม่เข้าใจเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูวงสองดีกว่าครับ พี่เต้เต้ยสวัสดีพี่เต้เต้ยนะครับ
อันนี้มาซื้อเกี้ยวตัว
สวัสดีพี่เต้เต้ยนะครับเต้เต้ย
กระโปรงกูแต่ละมือแต่ละเว้นแต่ละเดือน
แต่ละมือแต่ละมันแต่ละดีจักยมจมอย่างวุนี่
ง่วงมากอันนี้
คุณพี่จะมายึดช่องไปไม่ได้นะ
ได้ค่ะ
นะคะมือเท่ากับปฐมนิเทศกันเนาะ ใช่ไหมวงหนึ่งกับวงสองนะคะสีชมพูคือ
ปฐมนิเทศยูทูบเบอร์นะครับ อีแมนบอก
วงสองก็คือใส่เสื้อสีชมพูนะคะ แล้วก็วงหนึ่งใส่เสื้อสีส้ม
เห็นไหมเห็นไหม
ประชุมอยู่ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ โกสุมพิสัยพี่น้องค่ะ เมื่อวานตอนกลางคืนก็มีการซ้อมใหญ่เนาะ วันนี้แต่งหน้าใช่ไหม
ไม่รู้
พี่เต้ยทำหน้าเคร่งเครียดมากเลยดูดิ <laughs>
ห่อน
ดาราท่านหนึ่งมากดารา มาก
พี่โชค
อีหล
เอา
ี
ไปสัมภาษณ์เพิ่นไปเอา
ของกัน เดี๋ยวจะไปขอสัมภาษณ์พี่โชคกันนะคะ อุ้ยพี่ก้อยชาลินีเพิ่งเห็น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รู้สึก
รู้สึกว่าตอนนี้
ตื่นหรือยังคะ
กล้องหน้าแร่มากเลยอะ
ไม่
ขาวอยู่
เลิกงานดึก
อ๋อพี่ทำงานซอยพี่แม่ปอยวะ อืมนะคะ
ประมาณ แต่ก็บ่ดึกดอกตีหนึ่งมั้งตีหนึ่งครึ่งมั้งประมาณนี้แหละ
ทำไมเขาเป็นวงสอง
ตีหนึ่งครึ่ง
ตามสิอาบน้ำนอนนี่ก็ตีสองตีสามแล้ว
แล้วคือว่าสิได้นอนนู่นตีสี่
แม่นส่ำสิหลับ
ตีสามตีสี่นะคะ
เพิ่นให้เรานั่งฟังเพิ่นติ
ก็ เมนค่ะ แยกฝั่งสีชมพูกับสีส้ม สมกับชมพูคนละฝั่งเลยนะคะนี่ตอนนี้สีชมพูกำลังพากันทยอยมานะคะพี่น้องค่ะ โอ้พี่ออมแอมกับพี่ปันปันมาแล้ว นู่นไงพี่ปันปันกับพี่ออมแอมมาแล้วนะคะสวยมากเลย ป้า เดี๋ยวจะกลับไปยังหมองนาง หมองเก่า กลับมาแล้ว เอา แม่
คือดับเลยตาย
ให้นะโฟกัส แม่ พี่โชค พี่โชค ตั้งซื้อคลิปบา
ตบแล้ว
แทบช็อกช็อกยัง
ฟอร์มบอส
เจออะไรอยู่พวกช็อกเลย
แทบช็อก หนามันๆนะคะ ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วเอ้ยเกือบ11
เอาไปโพสเองเลย
โมงแล้ว นะคะ
สวัสดีค่ะ
ปฐมนิเทศ
สวัสดี5,000
จะเป็นเนี่ย
ป้าหาพันคนดูไป
เป็นเจ้าอยู่ใส่โบ
นะคะ รู้สึก หิวข้าวมากเลยตอนนี้ ว่านกินข้าวเลยนะคะตื่นมากับ เกือบ 10 โมงเพราะว่าเมื่อคืนนอนดึก แล้วก็วงสองก็ซ้อมพากันมาเบิงนะคะ ม่วนแฮงชุดแสงสีเสียงอลังการแฮงนะคะ
เอาไหมแต่เรื่องหาไหม
อย่าลืมด้วยค่ะวันที่ 31นะคะ31 สิงหานี้นะคะ
เรื่องหาไหม
เปิดฤดูกาลวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะวงสองนะคะฤดูกาลเป็น เปิดฤดูกาลปีแรกเลยนะคะ ประภาดาก็สิไปเบิงนะคะอยากไปเบิงอยากเบิงแฮง จะไปดูเพื่อน นะคะ จะไปดูไอดินกับพี่แซมจะไปดูพี่เต้ยเต้ยจะไปดูหลายๆคนนะคะที่เป็นหมู่
มันเห็นไปฮอ
แล้วก็มีศิลปินอีกหลายๆท่านหลายๆท่านที่ประภาดาชื่นชอบนะคะพี่ก้อยชาลินีนะคะชอบชอบตัวเล็กๆน่ารักมากเลยนะคะมากๆพี่เล่าน่ารักมากเลย นี่เป็นฝาแฝดพี่ออมแอมนะคะ
หา
ตาควางใส่มาเลย นี่คลิปนี้คนจะเบิงหลายแสนเลยนี่ มั้ง
เนาะ
อยากเอาคลิปอันนั้นลงดิ
คลิปอันเมื่อคืนเนี่ย เขาลงไหนอยู่บอกคลิปเมื่อคืน สวัสดี500,000คนดูนะ ไม่ได้กระซิบเลยบอก
หาแสนคนดูนะคะอันนี้คือ น้องออกัสนะคะชื่อว่าออกัสเคยสัมภาษณ์ไปแล้วนะคะสามารถไปเบิ่งได้
ลงช่องบ่ได้ ลงใน YouTube บ่ได้
นะคะเอ๊ะสัมภาษณ์ใหม่ก็ได้อะชื่อออกัสใช่ไหมคะ
ค่ะ
อายุจากปีนะคะ
อายุ19 ปีเต็ม20 ปีวันที่ 26 กันยายนนี้
อืมรุ่นเดียวกันกับปภาดานะคะมาจากจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดสระบุรีค่ะ
สระบุรีนะคะร้องเพลงได้ไหมคะ
อย่าเลย
อย่าเลย แต่ว่าแต่งหน้าเก่งมากเลยนะ คะแต่งหน้าเก่งเป็นช่างแต่งหน้านะคะ สวยมาก นี่คือหน้าสดใช่ไหมคะ หรือแต่ง
หน้าสดค่ะ
อ๋อ นี่คือแต่งตื่น
ก็คือแค่ทาลิปเฉยๆแล้วก็เขียนคิ้ว
อ๋อ ตื่นมาแล้วก็เป็นอย่างนี้เลย อุ้ยสวยมากเลยซูมไม่ไกล
ใช่
หิวข้าว อยากนอนแทนตอนนี้
แต่สู้พี่แมนไม่ได้นะคะ
ทำไมเหรอคะ
ดูคิ้วสิ ปังเวอร์ปังเวอร์
พี่แมนเนาะ
มาจากจังหวัดอะไร
พี่แมน
อุบลราชธานีจ้า
วนอีกแล้วยโสธรทำไมน้อยจังเลยอ่ะ ไม่เป็นไรเราจะเป็นหนึ่งเดียวยโสธร มั้งสาธุ นะคะพี่น้อง
เมื่อคืนแม่ตกใจแสงไฟ อ้าวเปิด
เป็นไงคุณซื้อมาไหน
บอโจมาประกาศว่าสิเอาให้ช่องยูทูบเบอร์ทุกคนไลฟ์สดได้แบบนั้น บึ้มเลยทีเดียวแบบ
เงินบอก
แฟตโพสนี่มาเลย
แต่ผู้ใต้ลูกในสู เออ
อาเดนไม่ยิ่งแน่เดียว
ตอนนี้ ผู้หญิงยกเก้าอี้
อ่ะคือมีแต่สีส้มสีชมพูไปใส่
สีชมพูกำลังพากันทยอยมานะคะแต่ตอนนี้สีส้มเยอะมากๆเลย นะพี่น้องค่ะ
พอแล้วครับแล้ว เออไปดอกเหี่ยวเก็อีกนะ
เออยกไปอีกมันต้องโตหนึ่ง
ผู้แดดก็แห้งๆนะคะตอนนี้แดดแห้งอีหลี พากันเอาสารมาปูแล้วนะคะปูเบิงหมอลำนะคะ
นอก
ดูหมอลำบนเวทีนะคะแต่หมอลำข้างล่าง
เออบักไอ
แมนค่ะดูหมอลำบนเวทีนะคะ
หมอลำคอเข่าเนาะเข้ามา
พี่น้องค่ะ
ถามมาท่านท่านไหนมาหอด
แต่คนอื่นเห็นน้ำ
ตอนนี้
เราเปิดเพลงอันนี้ป่ะ
เนี่ย
เพลงยังก่อ
เพิ่งกำลังเช็คลำโพงเช็คไมค์นะคะหลายๆคน
นี่ไง
เราเปิดเพลงอันนี้ป่ะถามมาท่านมาหอด
อุ้ยหิวข้าวจังเลย นี่เป็นเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ สวยมากเลย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะกาฝากกับเพียงสำนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหยกปภาดาลำเพลิน
จมอิหยังอยู่เดี๋ยวนี้ จมอิหยัง
ปิดคลิป
โอ้ พี่ก็กดปิดโลด
บอมันต้องแบบ
เออ นั่งจมอยู่มุมมุมมุม
สวัสดีค่ะช่องพี่มีนใช่ไหมคะ
ช่องพอลุก
อุ๊ย
ได้มาดู
หนูปิดคลิปไงน้องปิดคลิป มันมืด
บ่แม่นมืดหน้าแลค่ะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกับเพียงสำนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หยกปภาดาลำเพลิน Official ด้วยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
บ่ได้ปิดบ่ได้มันต้อง
หยกปภาดาลำเพลิน
เออเลิศได้
Official นะคะ
อันนี้ได้
เขาคือขาวเถอะ
เป็นหยังอยู่ข้างหลังเรา
เขาคือขาวเถอะ ค่อยๆขยับไปพี่ยัง เอาเขาคือขาวเถอะนี่คือแหล่เนี่ย